ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกับนิคกับพิมพ์ดูดวงรายสัปดาห์นะคะ
ครับผม ครับตอนอาทิตย์นี้อย่างไรครับคุณพิมพ์ครับ
ประจำวันที่ สิบ มีนาถึง สิบแปด มีนาค่ะ
สิบ มีนาคมนะครับ ถึงวันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม ครับ
วันนี้เราจะใช้วิธีการดูดวงโดยโหราศาสตร์พม่าจากคุณนิกนะคะ อาจารย์อาจารย์นิกเป็นไงบ้างคะสำหรับวันอาทิตย์ค่ะ
ครับผมสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ในสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคมถึงวันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์นี้ ค่อนข้างที่จะ ต้องบอกว่าเป็นทุกขังสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ โดยการทุกขังของเขาเนี่ยนะครับ อาจจะมาจากว่า โดน ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ค่อนข้างที่จะ อาจจะมีการ ทรยศหักหลัง หรือว่าเราอยากจะขอเตือนเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ในสัปดาห์นี้ให้ระวังนะครับ ผู้ใต้บังคับบัญชาบริวารหรือลูก นะครับ ระวังให้ดีนะครับ เราอาจจะมีการเสียทรัพย์ หรือ อาจจะ เอ่อเป็นการผิดสัญญาบางอย่างนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับคุณพิมพ์ครับ
อ๋อเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
อ่า เป็นผู้หญิง
ถ้าถ้าไม่ใช่ลูก
เป็นผู้หญิง หรือผู้ชายใช่ไหมครับ อืม อันนี้ต้องบอกว่า ในตัวนี้จะบอกมาแค่เป็นผู้ที่มีอายุน้อยกว่า นะครับ อาจจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาหรือ เอ่อ เป็นน้องเป็นนุ่งอะไรอย่างนี้ครับผม
แล้ว ต่อไปนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะประจำวันที่ สิบ มีนาคมถึง สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ครับผมสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ เอ่อ สิบ มีนาคมถึงวันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ ต้องบอกว่าเขาเนี่ยกำลังคิดนะครับ อาจจะมีการโยกย้าย หรือ อาจจะเป็นประมาณว่า เอ่อ ในการงานของเขาเนี่ยอาจจะมี เอ่อ อุปสรรค โดยอุปสรรคนี้นะครับ เอ่อ ก็น่าจะมาจาก ผู้ไม่ประสงค์ดี ครับ ที่จะเข้ามาทำให้คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย มีความไม่แน่นอนในหน้าที่การงานมากขึ้นไม่คงเส้นคงวาในสัปดาห์นี้ครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร นะคะ ประจำวันที่ สิบ มีนาคมถึง สิบแปด มีนาคมค่ะ มีอะไรที่จะให้ข้อแนะนำบ้างคะ
สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ในวันที่ สิบ มีนาคมถึงวันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับ ต้องบอกว่าคนที่เกิดวันอังคารเนี่ย เอ่อ กำลังรอลุ้นนะครับ ที่จะได้ ในส่วนของเอ่อทรัพย์สินเงินทองนะครับ จาก ผู้ที่เป็นคู่กรณีหรือเป็นบรรดาญาติญาติที่จะ นำพา ทรัพย์สมบัติแล้วก็ลาภยศต่างๆมาให้คนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ครับ
มาในลักษณะอะไรอะคะ
ถ้าถามว่ามาในลักษณะอะไรต้องบอกว่า
โชคลาภฟลุกมรดกหรือเงินมันยังไงคะหรือรายได้
อาจจะเป็นงานที่เข้ามาทาง
หรือในหน้า
บรรดาญาติญาติ นะครับหรือว่า อาจจะเป็นค่าในหน้าหรือว่าเป็นผลตอบแทนบางอย่างนะครับที่คนมันคนวันอังคารเนี่ยกำลังรออยู่นะครับ
เพราะว่าช่วงในวันที่ เอ่อ ที่เราดูอะค่ะเป็นช่วงที่มีของเรื่องของโชคลาภฟลุกฟลุก
อ๋อ
มีโอกาสไหมคะ
ต้องบอกว่า คนวันอังคารนี้มีโอกาสที่สุดในเจ็ดวันครับคุณพิมพ์ครับ
อ๋อโอเคค่ะงั้นก็ รอลุ้นกันนะคะต่อไปค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะประจำวันที่สิบมีนาถึงวันที่สิบ แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ครับผมสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับก็ต้องบอกว่าเอ่อ บรรดา คู่ครองนะครับอาจจะมีคู่ครองหรือว่าแฟนๆเนี่ย แฟนของเขาคนที่เกิดวันพุธเนี่ยอาจจะมีการเจ็บป่วย นะครับแต่ ก็ไม่ได้หนักหนานั่นก็คืออุปสรรคอย่างเดียวครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธครับแต่ว่าในการเจ็บป่วยนี้คนวันพุธก็ยังมีความโชคดีครับตรงที่ว่าเขาเนี่ยจะมีคน นะครับมาคอยช่วยเหลือหรือเขาอาจจะช่วยเหลือในส่วนของ เอ่อ คู่ครองหรือว่าเอ่อแฟนของคนที่เกิดวันพุธเนี่ยที่มีการเจ็บป่วยก็ได้ครับผม
ค่ะต่อไปนะคะประจำวันพฤหัสบดีค่ะ สิบถึงสิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ครับผมสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าให้ระวังในเรื่องของการงานเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนครับว่าถึงตัว ตัวเขาเนี่ยกำลังมีดวงที่กำลังพุ่งแต่ว่าต้องอย่าลืมนะครับว่า เอ่อเขาเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของงานที่จะเข้ามา ทำให้เกิดความหนักอกหนักใจนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีในสัปดาห์นี้ครับ
อืมค่ะ โอเคนะคะต่อไปค่ะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะประจำวันที่สิบมีนาคมถึงวันที่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะคุณนิก
สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับในสัปดาห์นี้ต้องบอกว่า โอ้ต้องให้ระวังในเรื่องของงานเลยนะครับงานเนี่ยโดยเฉพาะ เพื่อนในเพื่อนฝูงในที่ทำงานที่เป็นผู้ชายนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ย เขาอาจจะเข้ามา สร้างความ เอ่อเดือดเนื้อร้อนใจให้กับคนที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ครับคุณพิมพ์
เดือดเนื้อร้อนใจลักษณะไหนคะ
อ่าต้องบอกว่าสร้าง แรงกระเพื่อมไม่ที่จะทำให้เราไม่สบายคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยไม่สบายใจเกิดขึ้นครับในสัปดาห์นี้ ได้ในลักษณะต่างๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อาจจะมีการขโมยผลงานหรือว่าอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันในสัปดาห์นี้ครับ
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ
ครับผม
ต่อไปนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ ประจำวันที่ สิบ มีนาคมถึงวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ครับผมสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ครับในสัปดาห์นี้นะครับ ทางเราเนี่ยนะครับก็จะบอกว่า อืม อาจจะนะครับเอ่อคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยในสัปดาห์นี้เขาจะต้องพบเจอกับในเรื่องของผู้หญิงครับ เอ่อในเรื่องของญาติที่เป็นผู้หญิงเนี่ย อาจจะมีการที่จะทำให้ คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยได้มีรับความลำบากใจหรือ ต้องบอกว่าอาจจะมีการเจ็บป่วยด้วยครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ให้ระวังญาติที่เป็นผู้หญิงที่อยู่ในบ้านให้ดีครับ
เป็นญาติผู้ใหญ่หรือว่าเป็นญาติอายุทั่วๆไปคะ
อ่าต้องบอกว่าเป็นในบรรดาเครือญาติอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ก็ได้ครับหรืออาจจะเป็น อ่าถ้าเกิดว่าเป็นลูกเด็กเล็กแดงที่เป็นผู้หญิงครับพิม
อืม ถ้าอย่างนั้นก็ อาจจะต้องคอยเป็นหูเป็นตาดูกันนะคะ
ใช่ครับก็ต้องเป็นหูเป็นตาแล้วก็คอยแสดงความห่วงใยกับเขาครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นิคกับพิมดูดวงรายสัปดาห์ นะคะ จบแล้วค่ะ
ครับสำหรับอาทิตย์นี้เราสองคนนิคกับพิมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ